สวัสดีค่ะ FC วันนี้แม่น้องดามาตาม อาจารย์ร้อยเอ็ดพี่น้องล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนพี่น้องเน้นล่างอย่างเดียวนะคะ ออกไปรับชมรับฟังเลยค่ะ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ ครับผม
อาจารย์แนวทางของอาจารย์นี่เป็นเลขฝันหรือเลขสูตรจังไดค่ะที่มาที่ไป
อันเลขสูตรครับเฮ็ดเอาครับเฮ็ดเอามันส่วนมากสิบ่แม่นบนนะครับ
อย่าหันมาใส่เบอร์โทรเด้อ
โดนๆเทื่อจังสิแล่น
จ้ะ
ถ้าเห็นเบอร์โทรมันสิยาก
ขึ้นเทิง ส่วนมากสิเป็นบนตลอดครับโอ้ยเป็นล่างครับล่างขอโทษที
มันเห็นเบอร์โทรบ่
บ่เห็น อืม
ครับผม
งวดที่ผ่านมาเขาบนหรือล่างเหรอคะอาจารย์
ได้32ล่างครับแต่งวดที่แล้วเนี่ยมันมีแค่สามคู่ครับสามคู่ขันมันกลับนำก็เป็นหกกลับครับ
อ๋อ
แต่ว่างวดนี้อ่ะ มันได้ สี่คู่ขันกลับนำมันก็เป็นแปดกลับครับ แต่ว่าบ่ค่อยพลาดครับผม
เขามาจังหวัดเหรอคะอาจารย์
โอ้ หลายนะครับถ้าเป็นเด็กวิ่งนี่คือ เด็กวิ่งนี่แฮงบ่พลาดจักงวดได้ครับ มันต้องมาตัวหนึ่งขันบ่ติดตัวใดตัวหนึ่งกะ ขันบ่มีภายในสองตัวนี่บ่ต้องซื้อเลยครับเพราะว่ามันบ่ค่อยถือขันมันต้องติดนะครับงวดที่แล้วมันมา3กับ5กับ2มันจะได้ จับคู่เวียนเอาไหมครับ มันจะได้ถือผม
อืม
ครับผม แต่งวดนี้งวดนี้ข้างล่างคันบ่ติด4กับเก้าก็บ่น่าสิถือครับแต่ได้แท่งตามนี้
แล้ว ข้างบนวิ่งตัวใดคะอาจารย์
ข้างบนบ่มีครับข้างบนผมบ่ได้ผมเฮ็ดแต่เลขล่างครับผม
อ๋อเป็นเลขล่างเลขล่างงวดเป็นสรุปว่าเป็นล่างอย่างเดียวบ่คะอาจารย์
ครับผม ล่างอย่างเดียวครับผมเฮ็ดบนบ่เป็นครับแต่ว่าล่างนี่
อ๋อล่าง ล่างอย่างเดียว
โอ้ขันสองตัวนี่ต้องมีตัวหนึ่งให้เห็น ครับผม
ล่างอย่างเดียววิ่งตัวใดคะอาจารย์ล่างอย่างเดียว
ครับผม วิ่งเน้น4ครับร่องเก่าส่วนมากพวกเก่ากับ4กับมา บางเทื่อมานำกันครับสองตัวเนี่ย
บางที่กอดกันมาแมันบ่คะอาจารย์
กอดกันมากครับกอดกันมาหลายงวดแล้วครับประมาณแต่ก็ต้อง ขันบ่มี4กับเก้านี่ บ่น่าสิ คือบอกว่าไงมันบ่น่าถือไหมครับขันนี้ 4กับเก้านี่
ใช่ค่ะ
ครับผม
คือซื้อเลขยังไงก็ได้ให้มี4กับ9
ส่วนมากมีคลิปเดียวม้วนเดียวจบหรือว่าโค้งสุดท้ายมาฟันให้อีกที่หนึ่ง
ผมมีโค้งยังครับมีคลิปเดียวเลยครับ
อ๋อคลิปเดียวม้วนเดียวจบมีตัวใดแน่ค่ะอาจารย์พร้อมแล้วค่ะจับคู่เลยค่ะ
ผมบ่มีคลิปอื่นๆครับผม มี49
49
91กับ
91
98กับ18ครับ มีสี่คู่แต่วันนี้คันอยากกลับเอาก็คือ
98
รวมกันแล้วเป็นแปดคู่จำนี่นะครับคันแม่นซื้อบ่กลับ
อ๋อต้องให้นนทิยา ต้องให้นนทิยาเขียน94 แล้วก็
49อย่างกันนะครับ
อืม
ครับ
4994แล้วก็
เก้า
9119 9889 1 1881เขียนแบบนี้เราเน้นตัวได้ค่ะอาจารย์
ครับผม ครับผมเนี่ยครับคือบ่น่าพลาดนะครับเพราะว่าแต่ละงวด
บ่พลาดเลยเพราะว่าเราเขียนกลับให้แล้วเลขมันสิมีแค่4คู่แต่ว่าเขียนกลับนำมันเลยกลายเป็น8 คู่
สี่คู่ครับครับครับแม่นครับ
เน้นตัวใดอาจารย์
ครับผม นิ่น49ครับผม
เน้น49
ครับผม
เลขทั้งหมดนี่เป็นลางอย่างเดียว
ลารางอย่างเดียวครับ
เคยมีบ่ค่ะอาจารย์บางงวดกระโดดขึ้นบนเคยมีบ่
โอ้มีงวดหนึ่งครับมันออก843ผมได้43ข้างล่างแต่พุ่งปีดไปข้างบนมีงวดเดียวนี่ครับมันพุ่งไปข้างบนที่มันออก 843 ผม
งวดนั้นหงายท้องเลยบ่ค่ะอาจารย์
ครับผมมีงวดเดียวเนี่ยมันแม่นยังได้วุ
ล่างขึ้นบน
ครับ
เลขวิ่งนี่บ่ค่อยหลุดแม่นบ่ค่ะเลขจับคู่นี่เลขจับคู่นี่ปีหนึ่งหลุดจักงวด
บ่ครับมันต้องมีให้เห็น โอ้จับคู่นี่ ส่วนมากกะ ปีหนึ่งนี่หลุดอยู่ ผมก็จำบ่ได้ครับแต่ว่าผมก็บ่เป็นคนมักเล่นเลขปานนี้แต่ว่าผ
เขาหลายก็หลุดบ่ค่ะอาจารย์
ม ครับครับแม่นครับ แต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่มีพลาดแม้แต่งวดเดียวครับเลขวิ่งเนี่ย
สรุปว่างวดนี้อาจารย์คนร้อยเอ็ดให้ เลขล่างอย่างเดียวล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนให้วิ่ง4กับ 9 4กับ9 สามารถวิ่งได้
ครับผม ครับผมครับ
เน้นเลข 4
ครับ4กับ 9มาแน่นอนบ่ตัวใดก็ตัวหนึ่งให้เห็นแน่ๆครับผม
ค่ะจับคู่ให้49 94 91 19 98 89 1881เน้นสุดๆคือ49นนทิยาลงถือบ่ค่ะอาจารย์
ถือครับถือครับ
อาจารย์ก็ยังยืนยันว่ามีคลิปเดียวม้วนเดียวจบ โค้งสุดท้ายอาจจะมาย้ำตัวเลขกัน
ครับผม
FC ลืมมันบ่ค่ะเพราะว่ามันปล่อยต่องวด
ครับก็ได้ครับก็ได้ครับ
เอาขอบคุณอาจารย์หลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ FC โชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
ว่า เดี๋ยวอาจารย์คนร้อยเอ็ดนะคะเพิ่นอยากแบ่งปันแนวทางของเพิ่นเลขน่าสนใจนะคะเลขบ่หลายโต เลขวิ่งเลขแล่นกะ4กับ9นะคะแล้วเลขจับคู่ก็มีแค่4คู่เพิ่นย่านบ่กลับเพิ่นเขียนให้เขียนกลับไปเลยนะคะแนวทางของเพิ่นงวดที่ผ่านมานี่เข้า32มาเต็มๆนะคะบางงวดน้อยที่สุดที่จะกระโดดขึ้นบนนะคะ 90% มันจะอยู่ข้างล่างนะคะมี4คู่พี่น้อง FC จำไว้เด้อค่ะจำชื่อไว้อาจารย์คนร้อยเอ็ดเปิดโตงวดแรกนะคะ วิ่ง4กับ9เน้นเลข4นะคะจับคู่ให้49 94 91 19 98 89 1881 เน้น 49 หางเดียวนะคะพิจารณาเบิ่งนะคะ เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ ทางช่องเฮานี่ก็เป็นสื่อนำเสนอนะคะบ่สามารถรู้ว่าอาจารย์ใดจะหลุดอาจารย์ใดจะเข้านะคะเฮาถ่ายทำทุกคลิปเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC โชคดีแนวทางของอาจารย์คนร้อยเอ็ดนะคะ
พี่น้อง หมากอันนี้บ้านพี่น้องเอิ้นหมากอีหยังพี่น้องนะ นี่พี่น้องดกดกพุ่นนะ เนี่ย เขาเอิ้นหมากอีหยังพี่น้องนะ ดกคักดกแหน่พี่น้องผม เต็มเลยนี่ พี่น้องผม แม่ของดามาเก็บกินพี่น้องป้าดกคักดกแหน่พี่น้องจนบ่มีบองสีนะนี่พี่น้องโอ้สุดยอดพี่น้องพุ่นนะ หมากอีหยังกันนะ ม่อนบ่จ๊ะ แม่ของดาเก็บกินอยู่นี่พี่น้องเป้าสุดยอด ดกคักดกแหน่พี่น้องผู้ เห็นบ่จ้ะเห็นบ่ โอ้สุดยอดดกพี่น้องผู้ แม่นบ่เลยนี่ เก็บกินบ่หวาดบ่ไหวพี่น้อง จิ้มเกลือเป็นรสชาติมันจะออกเปรี้ยวๆหวานๆพี่น้องสีหวานก็บ่หวานนะพี่น้องสีเปรี้ยวก็บ่เปรี้ยวพอกระเทินพี่น้องเอ้ยนี่ สุดยอดมากพี่น้อง ผู้นาแดงหงอยู่เด้อพี่น้องเนี่ย ถ้าเก็บไปขายเนี่ยโอ้ก็สิได้ เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งแหน่เต็มอยู่นะ นี่แม่นเบิดเลยพี่น้องเนี่ย
ขายกล้วยดิ
บ่จ้ะ
เอาหมากดิป้า
มันดก
มาสองมือ
มันหลายคักมาจ้ะ
ปาดปาดเถอะ
ดกคักดกแหน่เนาะดกจน
บ่มาบ่เฮาบ่มาเฮามาวันนี้ไปอยู่
มักม่อนมาจ้ะดกคักดกแหน่เลย
ไปเขาเนี่ย เอา ไปฟ้องไอ้ของมัน ถ้าไป ฟ้า เจาะเอาไป
หมากม่อนก็ดกคักดกแหน่พี่น้องดกจน คู่กับใบเลยพี่น้องใบหลายสำใดหมากก็แห้งหลายสำนั่นพี่น้อง